นิทานเรื่อง พานโก้กับเจ้าทอง เข้าป่าลึกไปล่ากวาง ณ หมู่บ้านเล็กๆ ริมเชิงเขาทางภาคเหนือของประเทศ มีชายหนุ่มคนหนึ่ง ชื่อว่าพานโก้ นายพรานผู้กล้าหาญที่ขึ้นชื่อในหมู่บ้านเรื่องความสามารถในการติดตามรอยสัตว์ป่า ไม่ว่าจะเป็นหมูป่า เก้ง หรือแม้แต่กวางตัวใหญ่ในป่าลึก เขามีคู่หูสุนัขผู้ซื่อสัตย์ชื่อว่าเจ้าทอง สุนัขพันธุ์พื้นเมืองขนสีน้ำตาลเข้ม ดวงตาฉลาด และจมูกไวเกินใคร พานโก้กับเจ้าทองใช้ชีวิตเรียบง่ายในกระท่อมไม้ริมป่า ทุกเช้าเขาจะออกสำรวจเส้นทาง คอยดูรอยเท้าสัตว์ที่ผ่านไปมาเพื่อเตรียมการล่าในวันถัดไป เช้าวันหนึ่ง ฟ้าเริ่มสาง เสียงไก่ขันแว่วก้องจากหมู่บ้านใกล้เคียง พานโก้ลุกจากที่นอน หยิบหน้าไม้คู่ใจขึ้นมาพร้อมดาบสั้นเหน็บข้างเอว เขาหันไปลูบหัวเจ้าทองที่นอนอยู่ปลายเตียง วันนี้เราจะเข้าป่าลึกเจ้าทอง ข้าได้ยินว่ามีกวางตัวใหญ่โผล่มาแถวลำห้วยทางเหนือ มันอาจเป็นโชคของเรา เจ้าทองเห่ารับเบาๆ เหมือนจะเข้าใจคำพูดนั้น มันสะบัดหางด้วยความตื่นเต้น พานโก้สะพายเป้ ข้างในมีอาหารแห้ง น้ำและของจำเป็นสำหรับเดินป่า เขาเดินออกจากบ้านไปพร้อมเจ้าทอง มุ่งหน้าสู่ป่าลึกที่เต็มไปด้วยหมอกยามเช้า เสียงนกป่าขับขานสลับกับเสียงลมพัดผ่านยอดไม้สูง กลิ่นหอมของดินเปียกและใบไม้สดใหม่ ทำให้บรรยากาศที่นี่ยิ่งน่าหลงไหล แต่สำหรับพานโก้ เขารู้ดีว่าในความงามนี้แฝงไปด้วยอันตรายรอบด้าน เจ้าทอง ระวังตัวไว้ ป่านี้ไม่เหมือนที่เราเคยเข้า มันลึกกว่าทุกครั้ง พานโก้พูด พลางก้าวข้ามลำธารเล็กๆ เจ้าทองเดินนำหน้า คอยดมกลิ่นตามรอยเท้าที่ปรากฏอยู่บนพื้นดิน รอยเท้านั้นใหญ่และยังสดใหม่ เป็นรอยกวาง พานโก้พูดเบาๆ พลางก้มดู มันมาทางนี้ไม่นาน คงได้เวลาไล่ล่าของเราแล้ว พวกเขาเริ่มติดตามรอยเท้านั้นผ่านดงไม้รกชัฏ ต้องปีนข้ามรากไม้ใหญ่ เดินผ่านลมโคลน และบางครั้งต้องหยุดฟังเสียงป่ารอบตัว เพื่อไม่ให้ตกเป็นเหยื่อสีเอง ระหว่างทาง พานโก้เจอกับรอยเล็บของหมีดำบนต้นไม้สูง เขารู้ทันทีว่านี่คือเขตอันตราย เราต้องระวัง เจ้าทอง หมีอาจอยู่ไม่ไกล เสียงฝีเท้าของเจ้าทองเบาลง มันเริ่มส่งเสียงคำรามในลำคอเบาๆ แสดงสัญญาณว่ามีบางสิ่งอยู่ข้างหน้า พานโก้ชะงัก เขาแหวกพุ่มไม้ไปช้าๆ แล้วเห็นกวางตัวผู้ขนาดใหญ่กำลังกินหญ้าอยู่ริมลำห้วย ดวงตาของพานโก้ฉายแววแห่งความมุ่งมั่น เขาเงียบที่สุดเท่าที่จะทำได้ ค่อยๆ ยกหน้าไม้ขึ้น เล็งผ่านช่องพุ่มไม้ ทันใดนั้น เสียงกิ่งไม้แห้งใต้เท้าเจ้าทองดัง กรอบ กวางสะดุ้งสุดตัว หันหัวขึ้นแล้ววิ่งหนีทันที ไล่เลยเจ้าทอง พานโก้ตะโกน พร้อมวิ่งตามสุดแรง เสียงฝีเท้าของกวางกระทบพื้นดัง ตึก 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 ฝ่าเสียงลมหอบของพานโก้ และเสียงเห่าของเจ้าทองที่วิ่งข้างหน้า การล่ากลายเป็นการวิ่งแข่งกับเวลา พานโก้ยิงลูกธนูพลาดไปครั้งแรก กวางกระโดดหลบไปทางโขกหิน เขารีบชักหน้าไม้อีกครั้ง แต่แล้วได้ยินเสียงฟ้าร้องก้องจากทิศเหนือ เปรี้ยง ฝนเริ่มโปรยลงมาอย่างหนัก แย่แล้ว เขาบ่น ถ้าฝนตกหนักเราจะตามรอยมันไม่ได้แน่ แต่เจ้าทองไม่ยอมแพ้ มันวิ่งนำขึ้นไปบนเขา เปลวตาเต็มไปด้วยแรงฮึดสู้ พานโก้กัดฟันตามขึ้นไป ท่ามกลางสายฝนที่ซัดใส่ร่างทั้งคู่ ผ่านไปครึ่งชั่วโมง ทั้งสองมาถึงที่ราบเล็กในป่าลึก ที่นั่น พวกเขาเห็นกวางตัวเดิมยืนหอบอยู่ใกล้กอไผ่ มันได้รับบาดเจ็บจากการหนีฝน ลื่นล้มจนขาหลังมีเลือดซึม พานโก้ยกหน้าไม้อีกครั้ง เขาเล็งอย่างนิ่ง มือไม่สั่นแม้ฝนยังเทกระหน่ำ เสียงฟ้าคำรามดังขึ้น แต่ลูกธนูก็พุ่งออกไปตรงเป้าหมาย ฟิว ลูกธนูเสียบเข้าบริเวณไหล่กวาง มันร้องเสียงดังแล้วล้มลงช้าๆ เราทำได้แล้ว เจ้าทอง พานโก้ร้องด้วยความดีใจ เขาเดินเข้าไปช้าๆ ลูบหัวเจ้าทองที่เห่าด้วยความตื่นเต้น ขอบใจเจ้าทอง เจ้าเก่งมากเลยวันนี้ ฝนเริ่มซาลง เหมือนฟ้าก็ร่วมยินดีในชัยชนะครั้งนี้ พานโก้นำเชือกออกจากเป้ ผูกขากวางและเตรียมแบกกลับบ้าน ระหว่างทางกลับ เขาได้พบกับเพื่อนเก่าชื่อว่าไซสนะ ที่เดินมาหาอาหารในป่าพอดี พานโก้ เจ้าทำได้จริง ๆ หรือ ไซสนะร้องตะโกนด้วยความดีใจ พานโก้หัวเราะ ได้สิ เจ้าทองช่วยไว้มากเลยวันนี้ ทั้งสามคน พานโก้ เจ้าทอง และไซสนะ ช่วยกันแบกกวางกลับหมู่บ้าน ท่ามกลางแสงอาทิตย์ยามเย็น ที่เริ่มส่องลอดยอดไม้ลงมาเป็นลำสีทอง เมื่อพวกเขามาถึงหมู่บ้าน เด็กๆวิ่งมาดูด้วยความตื่นเต้น พานโก้กลับมาแล้ว เขาล่ากวางได้จริงๆด้วย ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ยิ้มให้ พร้อมกล่าวคำชมว่า เจ้าช่างกล้าหาญและมีฝีมือยิ่งนัก แต่จำไว้นะพานโก้ การล่าไม่ใช่เพียงเพื่ออาหาร แต่เพื่อความอยู่รอดและความสมดุลของป่า พานโก้ยิ้มรับคำพูดนั้น เขารู้ดีว่านี่คือคำสอนที่แท้จริงของการเป็นนายพราน คืนนั้นเขาแบ่งเนื้อกวางให้ชาวบ้าน ส่วนหนึ่งไว้กินกับไซสนะและเจ้าทองที่นั่งอยู่ข้างๆกองไฟ เจ้าทองนอนหลับด้วยความเหนื่อย แต่มีรอยยิ้มบนใบหน้า เหมือนเข้าใจว่ามันคือฮีโร่ของวันนั้นเช่นกัน พานโก้มองไปที่ไฟ เราทำได้ ขอบใจนะเจ้าทอง เขาพูดเบาๆก่อนหลับตาลง ใต้แสงดาวที่ส่องระยิบอยู่บนป่าลึก